เฮ้ยเดี๋ยวโอเคครับ
ตามจริงอีนั่นน่ะเป็นคนน่าจะตบอีก
ถ่ายเลยนะ เดินหนึ่งเดิน
ทำร้ายมันมาก
ไม่เกี่ยว มาเต้นเลย
ทำอะไรลงไปเนี่ย
แฮ่ ฮ่า
ฉันคงหึงหวงจนเสียสติ
อันนี้เกมอะไรไม่รู้ครับไปสอยมาจาก
แล้วเธอก็โกรธฉัน
ไม่เป็นไรหรอก
โอเค
แค่ตบแล้วโกรธกันคงไม่ใช่เพื่อนแล้ว
ลงชื่อเขาใช้
อีก2-3 วัน
โอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
คุณก็ไปขอโทษซูมาศซะ
ได้เล่นแล้ว
เรื่องนี้ให้มันผ่านไป
เกมนะครับ
พักนี้เกิดแต่เรื่องมากมาย
เพ เกมครับอะไรมั่ง
ฉันไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ามันมาก
มีคำว่าอะไรมั่ง
ภาษา
เผชิญหน้าพ่อแม่
USA ครับ
และอนาคตยังไง
อังกฤษอยู่แล้วครับ เฮ้ยเขาเซิร์ฟ
ไม่เป็นไร คุณยังมีผม
password
ไอ้นี่มันยิ้มยังไงมันไม่รู้
นะ
พักผ่อนนะ
มันต้องการที่จะ
ไม่เอาอะ
พรุ่งนี้ไปเยี่ยมคุณลุงกัน
ชดเชยให้นี่เฉย
เซิร์ฟแลนด์ ยูไมโน
ชดเชยแบบไหน
โอ้มีผู้เล่นนะ
มารับอีนี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้น่ะ มา
มันเป็นคนทำให้เกิดอุบัติเหตุไง
หาแบบ เฮ้ยอุ้ยอันนี้เล่นเยอะครับ
แต่ว่าน้องพรบอกว่าเปลี่ยนไตน่ะมันไม่ใช่ว่าไอ้นี่เปลี่ยน
The Serve อะไร เหมือนอะไรสักอย่างครับ
ใช่ไหม
USA ครับ เหมือนเขาไม่ได้ใช้ภาษา USA มั้งครับ
อีนี่ก็ขายคอนโด
มาครับ10 คนครับ Japan ครับ มาครับ
ไอ้นั่น ไอ้พระเอกเนี่ย
อันนี้ก็เกม
มันมา
อะไรวะ
ใครคะ
มา HI นะฮะ Hi
น่าเป็นเคสเลย
Hi ส่งไปฮะ
มีภาษาเกาหลีไหม เกาหลี
Thank you มัน เอ้ยมีคน player Hi
ซื้อเบาๆเบิร์ด
เฮ้ย
เหนียว
เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ใครนะ
ส่องกระจกดูสิ
เห็นหน้าหิน เห็นหน้าบอกหินมาครับโอเคครับมา ส่วนประกอบของ Garry's Mod Prop Hunt นะครับก็จะเป็น
ที่บ้านครับโทรศัพท์ป้าใช่ไหม
ถ้าบอกว่าฉันไม่ระวังขวนตัวเองคุณเชื่อไหม
เฮ้ยผมไม่โหลดหรอก OLX no ยังไม่ตายครับ
ผมไม่เชื่อหรอก
What the hell
เมื่อกี้อเล็กซ์โทรมาหาผมให้ผมมาดูคุณ ผมถามว่าทำไมไม่มา
นะ
เขาไม่พูดอะไร
ผมขอพูดเอาฮะ
ดังนั้นผมจึงต้องมาดูคุณ ไม่นึกเลย ที่เห็นไม่ทำให้ผิดหวัง
กดพูดยังไงครับ มันเอาไปพูดอะ
ถ้าคุณมาเพื่อซ้ำเติม
ไม่มี
งั้นมาช้า
ดีทอล์ก
นี่ไม่มี
เสียดาย
ตอนนี้ไปเลย
ผมชอบ
แฮ่
แกเก็บตกคุณเหรอ
ข้อหาผมตายครับ
ไม่เกี่ยวกับคุณ
จะทำปากดี
เหมือนแบบมันจะให้แบบ
ผมคิดว่าถูกเขาจับชู้ได้
สักพักหนึ่งมันจะให้ปะทะกันนะ
อย่างน้อยน่าจะแสดงความวิตก
เห็นให้วิ่งไป
สารเลวออกไป
อ๋อให้ปะทะกันนี่ เมื่อไหร่ผมจะเกิดเฮ้ย
เพื่ออะไร ทำเหมือนผมใส่ความคุณ
เมื่อไหร่ผมจะเกิด
กล้าทำต้องกล้ารับสิ
รอนานแล้วนะเฮ้ย
ถ้าแกเห็นไม่เห็นกับตา
ถ้าผมเกิดเนี่ย
คงไม่ลงมือหนักอย่างนี้
ผมก็จะจบ
เวลาอะไร พ่อคุณอยู่โรงพยาบาลเป็นคุณหมอกับเล็ก
มา วิ่งหนี
เป็นทุกอย่างเพราะคุณเหรอ
โอ้โคตรเทพ
ไม่ได้เหรอ
เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับคุณ
เดินมา อ๋อเราเป็นคนกดเกมนะ
ผมไม่เข้าใจเลยอเล็กซ์ทำเหมือนไม่ลืมคุณ
ครับ น่ากดไม่ได้ครับ
แต่ก็กลับอยู่กับแกงเผ็ด
อ๋อนี่ไง
นี่มันอะไรกันน่ะ ทำตัวตกต่ำเป็นมือที่สามระหว่างเขา
ทำได้อือหือ
ลูลี่เฉินคุณอย่ามาอาละวาดที่บ้านฉันฉันกับอเล็กซ์เป็นยังไงก็เรื่องของฉัน
เฮ้ย อ๋อเราเป็น hunter ละคราวนี้เป็น hunter คนเดียวด้วย
ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ออกไปจากบ้านฉัน ไปให้พ้น
อ๋อจะขึ้นตรงนี้ว่า dead นะฮะว่า dead ไปตายซะ เฮ้ยมันตีได้เฮ้ย
โอ้
ก็ไม่รู้ดิ
ปิดประตูไว้
เพิ่งเล่นนะ
เขาไม่อยู่เขาเข้า
เพิ่งเล่นนะ ยา what the hell วิ่งหนีก่อนนะ ทางเครื่องคอม ว้าว เก็บออกก่อนครับ เอาครับ โปเกมอน คือออกก่อนไม่ได้เหรอครับ ผมไม่ชอบโปเกมอน โปเกมอนเฮาส์ ช่างผมไม่เล่นครับ
กลับไปเปล่า
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ไม่ชอบโปเกมอนนะครับผมเกลียดโปเกมอนมาก
มันรักนี่มาก
มันทำให้ผมเห็น ตัวที่ผมเกลียดให้ โอเค
กลับไปบอกแล้ว
โอเคครับมา โอเคครับมาเปลี่ยนชื่อกันเป็นเจโจ
มีโฆษณาอะไรเนี่ยปกติไม่ค่อยมีโฆษณา
รายการเลยครับ โจแท็ก ล็อกครับ แท็กล็อกครับ
อ๋อ
อ๋อคือเล่นออนไลน์ได้เหมือนกันนะฮะ
เอามันรีโมทอยู่กัน
มา แล้วก็เล่นเซิร์ฟครับ เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
วันนี้วันพระเวียนหัว
อ่ะมา
ตาจะปวดฟัน
ต้องดูตรงนี้ว่าเขาใช้ภาษาอะไรเล่นกันครับ มาอันนี้ก็มาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษด้วย Hi
เฮ้ยภาษาอังกฤษ5 คำ
วันไหน
เอาวันนี้ดิเมื่อวานนี้แล้ววันนี้